สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมหมีกี้และเราอยู่กันในเกม The Last of Us Part 2 เวอร์ชัน PC ครับผม <laughs> เกมนี้เพิ่งจะลง Steam ได้ประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะฮะ มาจัดกันเลยดีกว่าส่วนภาคแรกเนี่ยผมทำเอาไว้แล้วนะครับในช่องไปสามารถรับชมกันได้เลยทั้งในเรื่องหลักแล้วก็ DLC นะครับ โอเค เริ่มกันเลย เอาเป็นอะไรวะเนี่ย สมจริงเอาปานกลางแล้วกันเนาะ <laughs> ตายถาวรโอเคไม่ต้องเริ่มต้นเลยครับ โอ้โหภาพสวยมาก ดูดิ ภาพโคตรสวย โอ้โห
I don't know what happened.
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ
I was supposed to take her to the Fireflies and walk away.
แค่ต้องพาเธอไปส่งให้พวกไฟเออร์ไฟแล้วก็แค่เดินออกมา
You go halfway across the country with
เดินทางกับคนคนหนึ่ง มาเกือบครึ่งประเทศ โจเอลกับเอลล
She needed her immunity.
ี่ ตัวเธอก็ต้องการใช้ภูมิคุ้มกันของตัวเองให้เป็นประโยชน์
Maybe I was starting to buy into that whole
อาจเพราะตอนนั้นฉันเริ่มเชื่อ
cure business.
ในเรื่องของการหาวิธีการรักษา
Maybe I just wanted to do right by her.
ฉันแค่อยาก ทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อเธอ
And then we made it.
จนในที่สุดเราก็ไปถึง
We found the Firefly.
เราเจอกับไฟเออร์ไฟ
Because of her,
และเพราะเธอนั่นแหละ
they were actually going to make it.
พวกเขาถึงสามารถหาวิธีรักษาได้ ในเรื่องในภาคแรกนะครับ
The only catch,
ปัญหาเดียวเลย
it would kill her.
คือเธอต้องตาย
Sweet Jesus.
พระเจ้าช่วยคุณหมอนี่คุณเข้ามาทำอะไรเนี่ย
What are you doing? I won't let you take her.
ผมไม่ให้คุณเอาตัวเขาไปหรอก
This is our future. Think of all the lives we'll save.
นี่คืออนาคต ของเรา ลองคิดดู
Jesus Christ, Joel.
พระเจ้า
What do you do?
นายทำอะไรลงไปเนี่ยโจ
I saved her.
ฉันช่วยเธอออกมา ช่วยหนึ่งชีวิตนะครับแล้วก็ปล่อยให้อีกหลายๆชีวิตต้องตายนะ นี่แหละฮะชีวิตจริง หมายถึงว่าชีวิตจริงคนเราก็คงจะแบบนี้แหละฮะ บางทีการเสียสละ
Baby girl,
ก็
I got you.
ไม่ใช่ว่าจะทุกคนเขาคงไม่ได้มีความเสียสละมากขนาดนั้นนะฮะ เหมือนในละครเหมือนในหนังที่แบบ นั่นอะ คุ้มกันทางออกไว้ เชี่ย <laughs> แบบถ้าในละครในหนังเนี้ยโอเคเรายอมตายเพื่อคนเป็นล้านแต่พอถึงชีวิตจริงจริงๆอะ เราจะยอมเหรอวะ อะไรประมาณนี้นะฮะ
God damn.
ให้ตายเถอะ
That's
นั่นมัน
That's a lot.
โคตรจะเรื่องใหญ่เลยนะเพื่อน เอ้ย ไม่ใช่นี่หว่า เป็นพี่น้องกัน นี่หว่า
What does Ellie know?
เอลลี่รู้ป่ะเนี่ย
I told her they just ran some tests.
ฉันบอกไปว่าพวกเขาทำการทดสอบ
I told her
บอกไปว่า
her immunity meant nothing.
ภูมิคุ้มกันของเธอเนี่ยไม่ช่วยอะไรเลย ต้องโกหกเอานะฮะ
And she believed you?
แล้วเธอก็เชื่อเนี่ยนะ
I didn't say otherwise.
ก็เธอก็ไม่ได้ถามอะไรอะนะ <sighs> ถ้ารู้แล้วเป็นไงวะเนี่ย ไปเราควรกลับได้ละ ถ้าเอลลี่รู้จะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าภาคนี้จะได้รู้หรือเปล่านะฮะ โอเค ไป คือมาหาเสบียงกันเหรอสองคนนี้ แล้วก็ได้กีตาร์กลับไปเนี่ยนะ อื้อหือ ว้าว ภาพสวยมาก เกมนี้ตั้งแต่ปีอะไรแล้วนะ ผมจำไม่ได้ละ แต่ก็ สวยอะ เดี๋ยวผมเมาส์ไวชิบหายเลยไปขอปรับเมาส์แป๊บนึงนะฮะ โอเค ได้ละ เมื่อกี้มันไวเกินไปนะฮะ ไป let's go โทษที ทอมมี่ <laughs> โอ้ภาพสวยมากเลยอะ ตอนแรกผมคิดนะว่าเครื่องผมอาจจะไม่ไหวนะครับ แต่ไหวเว้ย อาจจะไม่ได้ปรับสุดทั้งหมดนะฮะ ผมใช้เป็น2080 Super นะครับ ก็ยังเป็นถือว่าเป็นรุ่นกลางๆ ค่อนข้างไปทางดีนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ใช่รุ่นใหม่อะไรละ ว้าว กดชิปค้างเพื่อควบม้า ย่า อันนี้ผมปรับมุมกล้องให้มันไกลขึ้นนะฮะ จะได้แบบสบายตาหน่อย บางทีมันแบบ ชิดกับตัวละครเรามากเกินไปอย่างนี้มันลำบาก เหมือนไอชิฟูอ่ะ โอ้โห จะชิดอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้ ว้าว นี่ผมว้าวไปหลายรอบมากเลยนะ <laughs> ภาพมันสวยจริง โอ้โห ไปต่อเลย เก่งมาก อือหือ เมื่อกี้คือเมืองที่เราอยู่เหรอ อันนี้ก็มาหาเสบียงกันได้เวลากลับละอุ้ย คิดถึงเอลลี่จัง เอ๊ะเดี๋ยวทุกคนมีวิธีแก้นี่ไหมฮะไอเงาอ่ะเห็นไหมทุกคนมันจะเป็นแบบแตกๆอ่ะผมไม่รู้วิธีปรับอ่ะว่ามันแบบว่าต้องปรับยังไงให้เงามันไม่แตกนะฮะ ใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ทีนะ <laughs> เกือบถึงแล้ว โอ้โห เมืองใหญ่นี่ว่า ว้าว ของเราขี่ม้าเข้ามาเปิดประตูได้ โอเค เออ ใจเย็นลูกใจเย็น อย่าคึกอย่าคึก โอเคโอ้โห เป็นถนนเลยเหรอ ไป อ๋อมันเป็นถนนใหญ่ แล้วก็มาสร้างบ้านสร้างอะไรกัน
Come on.
มานี่มา
It's okay. I got him.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการ เอง
You go on.
นายไปเถอะ ในใจนะ แน่ดี
All right.
โอเค ผมจำไม่ได้ว่าทอมมี่เป็นพี่หรือเป็นน้องนะ
About what we were talking about earlier.
เรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้
I can't say I'd have done different.
ฉันก็พูดไม่ได้หรอกว่าจะเลือกทางอื่นนะถ้าเป็นฉัน
I'll take it to the grave if I have to.
ถ้าจำเป็นฉันจะเก็บมันไว้ จนวันตาย ขอบใจมากน้อง
I'll see you later, Tom.
แล้วเจอกันทอมมี่ ฮ่า ดูซิว่าความลับจะถูกเปิดเผยไหมนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะต้องเปิดเผยว่ะ เพื่อให้แบบเนื้อเรื่องมันดราม่า แต่ก็ยังไม่ชัวร์นะ อ่าฮะมีบ้านเป็นของตัวเองด้วยเว้ย แต่บ้านเล็กจัง แล้วก็นี่ครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบมากๆเป็นเพลงโปรดเลย Through the Valley นะครับของชอเจมไปหาฟังกันได้ ทำอะไรวาดรูปอ่ะ
Hello?
ฮัลโหล
Ellie?
เอเล่ ใส่หูฟังอยู่นะ โคตรโปรโมทเพลง เฮ้ย โปสเตอร์ไอ้ comic ที่ผมชอบเก็บจากภาคที่แล้วนี่ว่ะ ไปวาดรูปสวยเนี่ย เฮ้ย
Jesus.
ให้ตายเถอะ
Almost gave me a heart attack.
คุณทำหนูเกือบหัวใจวายเนี่ย
Sorry for knocking, but
ก็เคาะประตูแล้ว
Hey.
ไงคะ
Hey.
ไง
What's up, Joel?
มีอะไรหรือเปล่าคะ
Just checking in.
ก็แค่มาเช็คดูอะ
Folks are,
คนอื่นเขา
talking about how impressed they are with
คุยกันว่าประทั
you and
บใจเธอ และ เธอก็ช่วยพวกเขาได้ดีมาก
how well you're helping out.
It's good.
Yeah.
ก็ดีค่ะ ใช่
Tommy and I went out riding the other day, and
ทอมมี่กับฉันออกไปขี่ม้าวันก่อน
he
แล้วเขาก็
told me a joke, and I thought about you.
เล่นมุก
It's,
แล้วก็ฉันก็นึกถึงเธอนะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
oh shoot, now I forgot it.
บ้าเอ้ยแต่ลืมซะได้
Something about a clock.
เป็นเรื่องเกี่ยวกับนาฬิกาเนี่ยแหละเธอว่า
The
It's
โจ คือว่าตอนนี้ มันก็ดึกแล้วนะ
pretty late and I gotta
แล้วหนูก็จะต้องตื่นในอีกไม่กี่ชั่วโมง
get up in a few hours.
Yeah, I know.
อ๋อใช่โอ เค
I'm gonna get out of your hair. I just,
ไม่กวนเธอแล้วก็ได้
I want to show you something.
แป๊บนึงนะ มีอะไรให้ ดู
Just give me
ขอแป๊บนึงแป๊บเดียว
1 second.
เฮ้ย กีตาร์แน่เลย เพราะว่าโจเคยสัญญาว่าจะไอ้นี่ปะวะ สอน กีตาร์ปะวะ
What's this?
อะไรอะน่ะ ไม่รู้จักเหรอ
Some folks call this thing here.
หลายคนเรียกเจ้าสิ่งนี้ว่ากีตาร์
Funny.
ตลกเนอะ
You want to hear something?
อยากฟังสักเพลงไหม
Okay.
ได้ค่ะ
Okay.
โอเค เอาว่า มาฟังเสียงของโจกัน
Promise me
สัญญาก่อนนะ
that you won't laugh.
ว่าจะไม่หัวเราะเยาะ โอ เค
I won't laugh.
จ้า หนูสัญญาจ้า
I won't.
รับรองได้เลย
I'm trusting you.
ฉันไว้ใจเธอนะ <sighs> What อะไรวะ กดเมาส์ เลือกเมาส์เพื่อเลือกคอร์ด ฮะ แล้วก็กด spacebar หรือคลิกซ้ายก็ได้ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เจ๋งอ่ะ เฮ้ย เจ๋ง คือเราสามารถตีคอร์ดอื่นได้ด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ใช่ปะ หรือต้องทำตามไอ้นี่วะ
If I ever were to lose you, I'd surely lose myself. Everything I have found here, I'm not found by myself. Try and sometimes you'll succeed to make this man of me. All my stolen missing parts, I've no need for any more. 'Cause I believe, and I believe, 'cause I can see our future days, days of you and me.
สุดยอ ด
There you go.
จบแล้ว
Well,
โอ้ว้าว
that didn't suck.
ก็ไม่เลวนะคะ
I'll take what I can get.
ถือว่าเป็นคำชมแล้วกันนะ ให้เปล่า
She's yours.
อ่ะเอาไปสิ
No. No, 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 no.
ไม่
I don't know the first thing about this.
I promise that I teach you how to play.
หนูเล่นไม่เป็น สัญญา เดี๋ยวจะสอน ฉันสัญญาไปแล้วนี่ ใช่จริงๆด้วย สัญญาไปแล้วนะครับ
You did.
ก็จริงอะเนาะ
So what do you say, tomorrow night, first lesson?
ว่าไง เรียนคืนพรุ่งนี้เลยเป็นไง
Deal.
ดิวค่ะ ดิว
Okay.
โอเค
Okay.
Did
ตกลงว่า
you remember the joke?
จำเรื่องตลกนั้นได้ไหมอ่ะ อืม
What is the downside eating a clock?
ข้อเสียของการ กินนาฬิกาคืออะไร ฮะ What
It's time consuming.
คือการกินเวลานานยังไงเล่า ฮะ
That's so dumb.
มุกงี่เง่าอ่ะ
Yeah.
ใช่ มุกอะไรวะ
Good night, kiddo.
ฝันดีหนู ความสัมพันธ์มันดูตึงๆเนอะ <laughs> คือมันดูแบบ จะไปมีความสุขก็ไม่สุด จะไปแบบชวนทะเลาะก็ไม่สุดอ่ะ เออขอดื่มน้ำสักครู่ฮะ The Last of Us Part 2 หึใครเคาะหึ4 ปี อ๋อ โอเค 4 ปีต่อมา ก็ว่าอยู่ทำไมหน้าดูแก่ขึ้น โอ้แย่แล้ว
Fuck. Hey,
Morning.
sorry, I
ไงโทษ ที
totally overslept. Just give me a minute and I'll get dressed.
ขอแต่งตัวแป๊บนึง นะนอนเพลินไปหน่อย
I heard you had quite a night after I left.
ได้ยินว่ามีคือเมื่อคืนมีเรื่องใหญ่นี่ เออฉัน
She kissed me.
เธอจูบ ฉันอะ
It was just Dina being Dina.
ดีน่าก็เป็นแบบนี้แหละ
She didn't mean anything by it.
เธอไม่ได้คิดอะไรเป็นพิเศษหรอก
I was talking about your fight with Seth.
ฉันพูดถึงเรื่องที่เธอทะเลาะกับเซธเดี๋ยวนะ
Wait, you kissed Dina?
จูบกับดีน่าเนี่ยนะ
Oh.
เอาอึ้งเลย
I thought this...
<laughs> We're broken up 1 week and you make a move on my girl?
ฉันนึกว่า เธอจูบกับแฟนฉันเนี่ยนะ
No.
ไม่
She was probably just trying to make you jealous.
คงแค่อยากให้นายหึงแล้ว มั้ง
I would never...
ไม่ฉันไม่ได้โอ้ยตายสิอึดอัดชะมัด
I'm messing with you, man.
ล้อเล่นนะ
I don't care.
ฉันไม่สน หรอก
Get dressed.
แต่งตัวซะ
You're the worst.
โคตรแย่เลยว่ะแอะ
It's kind of fucked up you did that.
ค่อนข้างแย่นะที่ทำอ่ะ <laughs>
Get your stuff together, we're already late.
ไปเตรียมตัวซะเราสายแล้ว
Smells fine.
หอมหวน <laughs> โอเค ก็เอลลี่เป็นเลสเบี้ยนนะครับ จาก DLC ของภาคหนึ่งนะฮะทำให้เรารู้ว่าน้องเป็นเลสเบี้ยนนะ ชอบผู้หญิง
<sighs> Sure.
โอเค เตรียมตัวพร้อม Let's go นี่คืออะไร มีดเหรอ
Hey, is Joel up?
โจตื่นยังอ่ะ
Got reports of infected out north.
ได้รับรายงานว่ามีผู้ติดเชื้อขึ้นทางเหนือนะ มาเรียเพิ่งส่งเขากับทอมมี่ขึ้นไปสำรวจอะนะ
That sucks.
Yep.
แย่ว่ะ
Can't imagine they got much sleep.
ใช่ คิดไม่ออกเลยว่าพวกนั้นได้นอนบ้างไหมเนี่ยแต่ที่แน่ๆนะ
As you.
Shut up.
นอนน้อยกว่าเธอแน่นอน
I was just about to get up.
เงียบเลย เมื่อกี้กำลังจะตื่นแล้ว
I was.
You got everything?
ของพร้อมนะ
Yes.
พร้อม โอเค โจกับทอมมี่ไปทำงานนะฮะ มาเรียส่งไป ทำงาน
Heads up, you're the talk of the town this morning.
รู้ไหมเช้านี้มีแต่คนพูดถึงเธออะ
What?
ยังไงอะ
Let me see if I got this right.
ถ้าเข้าใจไม่ผิด
You kissed Dina,
เธอจูบดีน่า
She kissed me.
ดีน่าจูบฉันต่างหาก
which triggered Seth to call you a
ซึ่งทำให้เซธเรียก เธอด้วยคำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
not-so-nice word. Then Joel decked him.
ใช่
More of a push.
และโจก็ชก เขา
And then you got mad at Joel.
ผลักมากกว่านะ
That part confused me.
เธอแล้วเธอก็โกรธโจ
It was a strange night, man.
ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไม มันเป็นคืนที่ประหลาดอะนะเพื่อน
Sounds exciting.
ฟังดูน่าตื่นเต้นดีออก
Maria wants a word with you.
มาเรียอยากจะพูดด้วยอ่ะ
Where is she?
เธออยู่ไหนอ่ะ
The diner.
ร้านอาหาร
Is this about Seth?
เรื่องเซตใช่ไหมเนี่ย
No clue.
ไม่รู้ ดิ
Just tell her you never saw me.
งั้นบอกได้ไหมว่านายไม่เจอฉัน
Excuse me?
ว่าไงนะ ก็บอกว่าไม่เจออ่ะ ได้ไหมอ่ะ
Hey, so
เออแล้ว
we're okay, right?
พวกเรายังโอเคอยู่ไหมเนี่ย
You and me?
เธอกับฉัน น่ะนะ
Yeah, of course.
ใช่แน่นอน ทำไมอ่ะ
Dina and I are done.
ฉันกับดีน่าเลิกกันแล้วนะ อ้าว
I don't want you to
ก็รู้แค่ไม่อยากให้นายคิด
Ellie, we're cool.
เอลลี่ เราเป็นเพื่อนกัน
Promise.
สัญญาเลย เอาเลิกกันแล้วเหรอ ขอบใจนะ ก็นึกว่าเป็นแฟนกันอยู่อ๋อเป็นแฟนเก่า ถึงว่าทำไมไม่สน เฮ้ย เฮ้ย น้องหมา ว่าไงน้อง
Hey, old Tom.
ไงอ้าว เป็นเจ้าแก่เหรอ
Get a good scratch.
มาให้เกาคางมา <laughs> น่ารัก ไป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 ขอโทษขอโทษ คนเยอะว่ะ คนเยอะมาก ไงเจสซี่ สวัสดีครับ ชื่อเจสซี่ นี่ไงเจอแล้ว อันนี้ใช่ไหม ทิปปี้ไบซัน
Want to grab some breakfast?
หาข้าวเช้ากินก่อนไหมอะ
No.
ไม่ละ
Where's Maria?
มาเลยอยู่ไหน อะ
In the back.
อยู่ข้างหลังอะ โทษนะคะ ขอทางหน่อยค่ะ
Ellie,
เอลลี่
there you are. Come here.
มานี่มา โอ้ เครื่องผมพัดลมแรงมาก
Seth's got something he wants to say to you.
เซมีเรื่องใหญ่พูดด้วย
I don't want to hear what that bigot has to say.
ห นูไม่อยากฟังคำพูดจากปากคนโลกแคบ อะนะ
Do it for me.
ทำเพื่อฉันหน่อยนะ ขอละ
Fine.
ก็ได้
Seth.
เซต
Seth, come here.
มานี่ สวยชะมัดเลย คนนี้เหรอ
Hey.
เฮ้ย
Look, last night
คืองี้ นะเมื่อคืนฉันเมามากไปหน่อยอะนะ
I was
Sure.
แง่ละ
I'm trying to say I'm sorry.
ฉันอยากจะบอกว่าฉันขอโทษ
Maria tells me that you and Dina are headed out.
มาเรียบอกว่าเธอกับดีน่าจะออกไปข้างนอก
I
ฉันก็เลย
made you some sandwiches.
ทำแซนด์วิชมาให้อ่ะ
Okay.
โอเค
They're steak.
ไส้เนื้อเลยนะ
Thank you, Seth.
ขอบใจนะเซต ผมเหมือนเอลลี่ไม่อยากได้อะเนี่ย
Yeah, well,
ใช่ งั้น
you be safe out there.
ระวังตัวด้วย
Yep.
จ้า
I appreciate that.
แม่ฉันละขอขอบใจมากจริงๆ ได้อะไรมา
Bigot sandwiches.
แซนด์วิชจากคนโลกแคบ
Smells good.
กลิ่น หอม
They're yours.
เอาไปดิ
You sure?
ไม่แต่
It's fine.
เอาไปเถอะนะ
I'm gonna help you out.
ให้ฉันไปส่งนะ โอเค โอ้เอลลี่ไม่ชอบอย่างแรง <laughs> ฉันต้องไปไหนนี่
When you go out, I want you to trade off with Tommy and Joel.
ตอนเธอออก ไปฉันอยากให้เธอเปลี่ยนตัว กับทอม มี่แล้วก็โจ
Those boys have been out for far too long.
สองคนนั้นไป นานเกินไปแล้ว
Where do I meet?
เจอว่าเขาได้ที่ไหนอะ
Look out for the Northwest Lookout. They're scheduled to arrive
จุดซุ่มทางตะวันตกเฉียงเหนือ
But watch yourself.
น่าถึงวันนี้แหละ ระวังตัวด้วย
There's too many sightings of infected recently.
มีคนเจอ พวกผู้ติดเชื้อกันเยอะ
Of course.
แน่นอนครับ
I was going to check out the creek trails.
ผมว่าจะออกไปดูที่แนว ลำธารอยู่
I'll need someone else to cover it.
ต้องหาใครสักคนมาช่วย
Ellie, you know the creek trails?
เอลลี่ รู้จักแนวลำธารไหม
Not really.
ไม่ค่อยอ่ะ
Dina's done it a bunch.
ดีน่าทำหลายรอบแล้ว
I'll have the two of them take it.
งั้นผมให้สองคนนี้จัดการได้
Well, that solves that.
ทีนี้ก็ลงตัว
Ellie,
เอลลี่
can I talk to you for a sec?
ขอคุยด้วยแป๊บ โอเค
What's up?
ว่าไงคะ
Look, I don't know what's going on with you and Joe.
ฟังนะฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างเธอกับโจ
Maria.
มาเรีย
Guy really cares about you.
แต่เขาเป็นห่วงเธอ จริงๆ
And I'm sure he didn't mean to.
และฉันมั่นใจว่าเขาไม่ได้
Fine.
เราไม่เป็นไรหรอก
Yeah?
Yeah.
จริงนะ จริง
Okay.
โอเค
Okay.
โอเค
Sorry to pry.
ขอโทษที่ยุ่งแล้วกัน
Be safe.
ระวังตัวด้วยล่ะ
Thanks.
หรือว่าจะเป็น
Yo, Dina! Assignments!
ดีน่ามีงาน
Just give me a minute!
แป๊บ เล่นกับเด็ก ก่อน
You get your girlfriend to the stables, please.
พาแฟนเธอไปที่โรงม้าทีสิ นั่นแน่ กัดไม่เลิก หรือว่าเอลลี่จะรู้แล้ววะ
Hey, Dina.
ดีน่า
Can I talk to you?
ขอคุยด้วยหน่อย แบบว่า
Hey, guys! I'm tapping out!
เรื่องที่โจหลอกเราอะ
Whew.
ก็เลยโกรธ โอ้
Hey.
Hey.
ไง
I just want to say sorry for running off last night.
แค่อยากขอโทษ ที่เมื่อคืนหายไปแบบนั้นอะ
Oh, it's okay.
โอ้ไม่ เป็นไร
I totally get it.
จะเข้าใจ ฉันแค
I
่
felt bad.
รู้สึกแย่อะ
Why?
ทำไมอะ
Because I
เพราะว่าฉันเป็นคนเริ่มทุกอย่างอะสิ
started the whole thing and I shouldn't have kissed you in front of all of those people.
ฉันไม่ควรจะจูบเธอกลางผู้คนนั้นเลย
Oh, you were drunk.
แล้วก็
It's fine.
Well, still,
เธอเมาน่ะไม่ เป็นไร
I don't want you to think.
No, I'm not reading into it or anything.
ไม่แค่ไม่อยากให้คิดอะ
Just...
ก็ไม่ได้คิดอะไรเกินเลย
You know what I love about you?
รู้ไหมว่าฉันชอบเธอตรงไหน
How you let me finish my sentences.
ตรงที่รอให้ฉันพูดจบก่อนนั่นแหละ
All right. Well, we should probably get going.
โอเค ถ้างั้นฉันว่าเราไปกันเถอะ
Ow! What the fuck?
อุ้ย
I'm not even playing!
ไม่เล่นด้วยเว้ย เพราะแต่มันอ่อนไง โอ้ยฉันละเกียจเด็ก ชะมัด
You want to fuck him up?
เอาคืนหน่อยไหมล่ะ
Yeah, I do.
เอาได้ดี
You asked for it. You better run, you little shit!
เริ่ม เองนะ หนีไปเลยพวกเด็กเวร
Go!
นี่ไง
Gotcha! We're on the board, suckers!
กระช่ากระช่า พูดเยอะ พูดเยอะ พูดเยอะ
Eat that.
เด็กนี่พูดเยอะ เล่นคนเดียวเลยนะเล่นคนเดียวเลยแล้วกัน
I'm coming for you, Chinese. Oh, you like that?
<laughs> ชอบไปแล้ว
Fuck yeah!
นี่ไงเอ้ยไม่โดนไม่โดน
Don't tell your mom.
เอาคนนี้บ้างคนนี้บ้างเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างนี่แน่ นี่แน่ คนนี้คนนี้ นี่แน่
In your face!
ได้หกแล้วได้หกแล้ว
Boom! Eat snow, you little shit! We're winning!
นี่แน่อุ้ยอุ้ยหลบได้ ไหนตัวนั้นอยู่ไหน โอ้ยโอ้ย
Damn!
อุ้ยเอาว่ะ
On that kid.
สวนว่ะ นี่ไงอุ้ยหลบ
Think you can get me?
เฮ้ยจะอุ้ย
I'm gonna come over there and fight you, like, for real.
โอ้ย โอ้ยโอ้โห โอ้โดนหนักโดนหนัก ไหนคนนั้นอยู่ไหนคนนั้นอยู่ไหนนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีก เอาไปเอาไปอีก <laughs> คนเดียวเลยไม่ยุติธรรมอ่ะ
Eat it, shrimp!
เอาไปกินไส้หนู
How's it feel?
รู้สึกไงบ้างเล่า
No!
อ้าวอย่า
Help me!
จับเธอไว้
You'll never get away with this!
อะไรวะเนี่ย <laughs>
Get off of her, you monsters!
ปล่อยเธอนะเจ้าสัตว์ประหลาด
All right. All right, we actually have some work to do.
โอเค โอเค เรามีงานต้องทำนะ
Scrap. Man.
โอ้โธ่ เอ้
I guess I asked for that, huh?
ย
Yep.
Let's go.
<laughs> ไปเถอะ มัวแต่เล่น เจสซี่รอลากงอกแล้วไป
So, Jesse
เจสซี่ให้เราไปลาดตระเวนตามแนวลำธารอ่ะ
wants us to do the creek trails. He's gonna relieve Joel and Tommy.
เขาจะไปแทนตำแหน่งของโจแล้วก็ทอม
Oh,
มี่
that's nice you assigned us together. You're gonna like this route.
Morning, girls.
Morning girl สวัสดีค่ะ ว้าว สาวๆ เดี๋ยวฉันเอามาไปให้นะ ขอบคุณค่ะ โอเคมาเยอะนะเนี่ย เยอะปะวะ ถ้าเทียบกับคนน่าจะน้อยนะ ผู้อยู่อาศัยอะ ไง เอ้าเดินไปไม่ได้ อ๋อ ต้องกด E อย่างนั้นแหละ ดูสิใครมา ขอบคุณค่ะ
Come on.
มาชื่ออะไรเนี่ย ชื่อประหลาดอีกไหม
Hey, Shimmer.
ชิมเมอร์โอเค ไม่ค่อยประหลาดเท่าไหร่ ภาคหนึ่งนี้รู้สึกจะชื่อประหลาดประหลาดหน่อย
Look who decided to join us.
แม่นึกว่าจะไม่มาซะแล้วจ้า
Yeah.
พูดเยอะจัง
One for you.
นี่ของเธอ โอเคพร้อม กระสุนพร้อม
And one for you.
ส่วนนี่ของเธอ อันนั้นแน่มียิ้มให้กัน
Open it up.
เปิดเลย
Settle down, children.
ทุกคนฟัง
All right.
เอาละ
You all know the drill.
รู้นะต้องทำยังไง
Run your routes, mark your logbooks, clear any infected you see.
สำรวจเส้นทาง เซ็นสมุดบันทึก จัดการผู้ติด เชื้อทุกคนที่เห็น
You run into anything you can't handle,
ถ้าเจออะไรที่รับมือไม่ไหว
come back.
ให้กลับมาทันที
Be smart about it.
คิดหน้าคิดหลังให้ดี
All right.
เอาละ
Get going.
ทีนี้ก็ไปได้ เฮ้ย ผู้นำว่ะ โอเค ขึ้นมาพร้อม เราจะต้องไปกับ ดีน่าใช่ไหม ไปสำรวจแนวลำธาร แสดงว่าเรายังไม่ได้เจอโจนะครับ เพราะว่าโจเนี่ยจะต้อง เปลี่ยนกะกับเจสซี่ ที่ไหนนี่ คือที่ที่โจอยู่เหรอ ใครวะนะ ทำไมหน้าไม่คุ้นเลยวะ ใครวะ ใครล่ะเนี่ย เธอคือใคร อุ้ยฝันร้ายฝันร้าย ตัวละครใหม่เว้ยเฮ้ย นั่นใครโจเหรอ ที่ยืนอยู่ข้างหลัง ไม่ใช่เว้ย น่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งปะ ผู้หญิงคนนี้ดูทรงทหาร น่าจะหนาวมากเลยนะเนี่ย ดูจากไอที่เกาะ
Hey.
ไง
Hey.
ไม่บอกชื่อเลยแฮะ
What were you dreaming about?
เมื่อกี้ฝันถึงอะไรเหรอ
Was I talking?
นี่ฉันละเมอเหรอเนี่ย
You're doing your teeth grinding thing.
เมื่อกี้เธอนอนกัดฟันอะ <laughs>
Where have you been?
นายไปไหนมา อ๋อหิมะ ติดที่เสื้อนะครับ
Grab your gear. I want to show you something.
ไปเตรียมตัวซะ ฉันมีอะไรจะให้ดูหน่อย
What?
อะไรอ่ะ
Trust me.
เชื่อฉันเถอะนะ ไอ้นี่มีความลับ ลับลมคมในเว้ยเฮ้ย เราต้องเล่นเป็นคนนี้เหรอ
Come on.
มา
This way.
ทางนี้ ต้องเล่นเป็นคนนี้จริงด้วย โอเคทุกคน ผมขออนุญาตพักเอาไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ ก็คลิปนี้มีอะไรผิดพลาดกันใดกับขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่part หน้าครับสำหรับวันนี้ผมหมีกี้ลาทุกคนไปก่อนครับ บ๊ายบาย